โน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไม่แม่แดงลงมาได้ครึ่งทางละค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชม เนี่ยย่อยปกๆนี่กับทะเลหมอกเลยค่ะ พี่น้องจ้าเนี่ยเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นเลยเนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ้าเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป เนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะนี่ทางไปสะสะสะพูคู่นะคะ จะเป็นถาดถาดคูนะคะ ชมวิวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางชม ภาพแกะสลักโน่นต่ำเนาะค่ะเนาะจะมีบันไดลงไปได้ค่ะ พี่น้องจ้า เดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะ ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ พี่น้องจ้า ต้องใส่รองเท้าให้เนาะ นี่ค่ะ เห็นบอกคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลได้ค่ะ พี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป บอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะ เห็นบอกคะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะ พี่น้องจ้าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะ เพราะว่าน้ำไหลตลอดนี่ค่ะ เป็นบันไดลงไป นี่ขาวๆนั่นเป็นหมอกนะคะพี่น้องจ๋าหมอกฝั่งทางโน้นจะเป็นประเทศเขมรเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าลาดให้แบบกระทัดรัดเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเดินสะดวกสบายเดินง่ายคล่องแคล่วนะคะรองเท้ามีส้นเขาก็ห้ามเดินปีนป่ายเนาะร้อยห้าสิบเมตรเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ จะเป็นถาดคู เพิ่นเฮ็ดเป็นถาดไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปสิ เนี่ย ภาพคู่ก็จะอยู่ข้างกำแพงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะแกะสลักภาพนูนภาพคู่ไว้นี่ค่ะ เป็นภาพนูนค่ะเดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะ ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ พี่น้องจ้า ต้องใส่รองเท้าให้ค่ะพี่น้องจ้าอันตรายด้วยค่ะ เนี่ยเห็นบอกคะทะเลหมอกมองไปฝั่งโน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไม่บอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะ เห็นบอกคะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะ พี่น้องจ๋าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะ เพราะว่าน้ำไหลตลอดเนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋าแม่แดงลงมาได้ครึ่งทางละค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชม เนี่ยย่อยปกๆนี่กับทะเลหมอกเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเนี่ยเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นเลยร้อยห้าสิบเมตรเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ จะเป็นถาดคู เพิ่นเฮ็ดเป็นถาดไว้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปต่ำๆผลเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป แม่แดงลงมาได้ครึ่งทางละค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชม เนี่ยย่อยปกๆนี่กับทะเลหมอกเลยค่ะ พี่น้องจ้าเนี่ยเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นเลยเนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะนี่ทางไปสะสะสะพูคู่นะคะ จะเป็นถาดถาดคู่นะคะ เนี่ย ภาพคู่ก็จะอยู่ข้างกำแพงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะ แกะสลักภาพโน่นภาพคู่ไว้นี่ค่ะ เป็นภาพโนนค่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายได้ค่ะ เนี่ยเห็นบ่คะทะเลหมอกมองไปฝั่งโน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไหมแม่แดงลงมาได้ครึ่งทางละค่ะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชม เนี่ยย่อยปกๆนี่กับทะเลหมอกเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเนี่ยเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ เป็นบันไดลงไปเปียกหมดเลยค่ะ พี่น้องจ๋าทะเลหมอกเนาะค่ะเนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ เป็นบันไดลงไปเปียกหมดเลยค่ะ พี่น้องจ๋าทะเลหมอกเนาะค่ะ บอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะ เห็นบ่คะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะ พี่น้องจ๋าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะ เพราะว่าน้ำไหลตลอดเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปต่ำๆผลเลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป เนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปต่ำๆผลเลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป เนาะสี่โมงห้าโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะนี่ทางไปสะสะสะพูคู่นะคะ จะเป็นถาดถาดคู่นะคะ พี่น้องจ้าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะนี่ทางไปสะสะสะพูคู่นะคะ จะเป็นถาดถาดคู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปต่ำๆผลเลยค่ะ พี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป ชมวิวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางชม ภาพแกะสลักนู่นต่ำเนาะค่ะเนาะจะมีบันไดลงไปได้ค่ะ พี่น้องจ้า พี่น้องจ้าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะนี่ทางไปสะสะสะพูคู่นะคะ จะเป็นถาดถาดคู่นะคะ ชมวิวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทางชม ภาพแกะสลักนูนต่ำเนาะค่ะเนาะจะมีบันไดลงไปได้ค่ะพี่น้องจ๋าบอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะเห็นบ่คะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะเพราะว่าน้ำไหลตลอดพี่น้องจ๋าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะในทางไปสะสะสะพูคู่นะคะจะเป็นถาดถาดคูนะคะบอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะเห็นบ่คะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะเพราะว่าน้ำไหลตลอดนี่ค่ะเป็นบันไดลงไปเปียกหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าทะเลหมอกเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแม่แดงพามาชมผาหม้ออีแดงเนาะค่ะเนาะในทางไปสะสะสะพูคู่นะคะจะเป็นถาดถาดคูนะคะรัดให้แบบกระทัดรัดเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเดินสะดวกสบายเดินง่ายคล่องแคล่วนะคะรองเท้ามีส้นเขาก็ห้ามเดินปีนป่ายเนาะ นี่ค่ะเห็นบอกคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลเลยค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป เนาะ นี่ค่ะเห็นบอกคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลเลยค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป เนี่ย ภาพคู่ก็จะอยู่ข้างกำแพงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะแกะสลักภาพนูนภาพคู่ไว้นี่ค่ะเป็นภาพนูนค่ะรัดให้แบบกระทัดรัดเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเดินสะดวกสบายเดินง่ายคล่องแคล่วนะคะรองเท้ามีส้นเขาก็ห้ามเดินปีนป่ายเนาะ เนี่ย ภาพคู่ก็จะอยู่ข้างกำแพงเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะแกะสลักภาพนูนภาพคู่ไว้นี่ค่ะเป็นภาพนูนค่ะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายเด้ค่ะ เนี่ยเห็นบ่คะทะเลหมอกมองไปฝั่งโน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไม่รัดให้แบบกระทัดรัดเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเดินสะดวกสบายเดินง่ายคล่องแคล่วนะคะรองเท้ามีส้นเขาก็ห้ามเดินปีนป่ายเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันตรายเด้ค่ะ เนี่ยเห็นบ่คะทะเลหมอกมองไปฝั่งโน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไม่เดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะต้องเดินระวังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ต้องใส่รองเท้าให้นี่ค่ะเป็นบันไดลงไป นี่ขาวๆนั่นเป็นหมอกนะคะพี่น้องจ๋าหมอกฝั่งทางโน้นจะเป็นประเทศเขมรเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะต้องเดินระวังหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า ต้องใส่รองเท้าให้บอกว่าภาพแกะสลักก็จะมองนี่ค่ะเห็นบ่คะแต่มองไม่ค่อยเห็นดอกค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นจะหลบไปแน่แหละเนาะค่ะ แน่ค่ะเพราะว่าน้ำไหลตลอดเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่คะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป ค่ะ มองขึ้นไปโน่นเห็นบ่คะนี่น้ำย่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะหมอกทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องจ้าบ่แม่นฝนเลยค่ะค่ะ มองขึ้นไปโน่นเห็นบ่คะนี่น้ำย่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะหมอกทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องจ้าบ่แม่นฝนเลยค่ะเดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะต้องเดินระวังหน่อยนะคะพี่น้องจ้า ต้องใส่รองเท้าให้ เดินลงไปชมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปนะคะต้องเดินระวังหน่อยนะคะพี่น้องจ้า ต้องใส่รองเท้าให้แม่แดงลงมาได้ครึ่งทางละค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมเนี่ยย่อยปกๆนี่กับทะเลหมอกเลยค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยเป็นทะเลหมอกทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องจ้าอันตรายด้วยค่ะ เนี่ยเห็นบอกคะทะเลหมอกมองไปฝั่งโน้น ทหารบอกว่าวันนี้จะมีพระอาทิตย์ไหมเนาะสี่โมงหาโมงเช้าก็จะบ่มีพระอาทิตย์ดอกนี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะเป็นบันไดลงไปเปียกหมดเลยค่ะพี่น้องจ้าทะเลหมอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเห็นบอกคะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินลงไปชมดูเนาะค่ะเนาะลงไปตามๆผลเลยค่ะพี่น้องจ้านี่เพิ่นจะทำบันไดลงไป